หน่วยทหารพัฒนากองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 51 สำนักงานพัฒนาภาค 5 นำกำลังพลจิตอาสา เข้าร่วมบริจาคโลหิต โครงการกองบัญชาการกองทัพไทย ร้อยดวงใจสู้ภัยโควิด เพื่อสนับสนุนการสำรองโลหิตให้กับศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ สภากาชาดไทย และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องสำหรับใช้ทางการแพทย์ และซอยเหลือผู้ป่วยที่ต้องรับโลหิตในการรักษา ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยมีผู้ร่วมบริจาคโลหิตจำนวน 30 นาย บริจาคโลหิตได้ 18 นาย รวมยอดโลหิตทั้งสิ้น 8,100 มิลลิลิตร ณ โรงพยาบาลอำนาจเจริญ อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ ขอบคุณฝ่ายกิจการพลเรือน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 51 เรืออากาศตรีวิชัย จันเตือย สถานีวิทยุกระจายเสียง 921 สำนักงานพัฒนาภาค 5 รายงาน